มึง
น้ำจิ้มหมูกระทะร้านดังตัวย่อจ่าโมสูตรกอบน้ำจิ้มแซ่บเซ็ตหมูเกรดงานกระจกด้านน้ำจิ้มหมูกระทะสูตรดังที่มีชื่อพ่วงตำแหน่งสูงเลอค่าติดยศระดับประเทศก็ต้องเป็นน้ำจิ้มหมูกระทะหมวดอู
สุด น้ำ ก็ ไม่ใช่น้ำจิ้มหมูกระทะจ่าโม
น้ำจิ้มสุดเด็ดที่เติมไม่อั้นแบบบุฟเฟ่ที่อร่อยถึงขั้นต้องออกกฎห้ามแอบตักขโมยกลับบ้านอาจต้องมีโทษปรับสูงสุดถึง1ใบกระสาบม่วงกูไปแอบเข้าฝันขโมยสูตรหลังร้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนะสูตรหมูนุ่มนางบอกให้หั่นขวางลายหมูเดี๋ยวนะฝั่งนี้ก็ลายสันนอกกระจุดสารฝั่งนี้ก็ลายสันนอกเส้นเฉียงแบบมินิมอลไม่ได้ก็หั่นขวางลายฟรีสไตล์ตามใจกูไปแม่งเนี่ยแหละนางบอกให้หั่นหนาตอนประมาณนี้ปะวะหลัดน้ำจิ้มสูตรลงอาญานางบอกให้ใช้ซอสพริกซอสมะเขือเทศน้ำมะนาวน้ำกระเทียมดองซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายผงนัวเต้าหู้ยีแล้วคนให้เข้ากันกูกดกิบ
เฟ เพราะ แล้ว เฮ้ย เฮ้ย อี เลือก เฮ้ย เอา เทศ เกลือ กัน
speed power เบอร์สูงสุดแล้วอีเต้าหู้ยีมันยังตีโป่งลอยน้ำกันอยู่เลยวะชิบหายแล้วลืมหมักหมูไปเลยบอกให้ใส่น้ำและผงปรุงรสน้ำตาลทรายเบกกิ้งโซดาและคนให้เข้ากันน้ำมันลงอีสันนอกลายกระจูดสารใส่งาขาวและคลุกให้เข้ากันก็ใส่น้ำที่ผสมไว้และคลุกให้เข้ากันแค่นี้เองเหรอวะแล้วนางก็บอกให้จับหมักนอกตู้เย็นขั้นต่ำครึ่งชั่วโมงละแล้วก็ใช้ช้อนบี้เต้าหู้ยีให้เนียนละเอียดเข้ากันแล้วก็กดเบอร์ปั่น
ทำไม วะ นาง ใส่ แล้ว แล้ว เอา แล้ว
speed สูงสุด
เอ้ยกูหมายถึงออกแรงถีบ speed กิบหน้าเบอร์สูงสุด
เอาชิบหายแล้วสูตรนี้มันต้องไปคนตั้งไฟตอนไหนวะ
ขอเชิญปังโคศก
วิตามินเม็ดฟูเซเว่นเดย์อยากกินวิตามินให้เหมือนเซเลบแต่แค่เริ่ม10
อยาก
เม็ดก็ติดคอจนออกข่าวหน้าหนึ่งแค่เปิดเซเว่นเดย์วิตามินเม็ดฟูรสผลไม้เบอร์รี่สีม่วงช่วยบำรุงสายตาคอลลาเจนแคลเซียมสีฟ้าช่วยบำรุงกระดูกและอีก3สีให้สวยฟู่ฉ่ำมงแบบเซเลบวิตามินเม็ดฟูเซเว่นเดย์เอาล่ะใส่กระเทียมสับปั่นให้ละเอียดอีกเล็กน้อยงาผักชีสับคนให้เข้ากัน
แค่ วิ มิก คอล และ วิ เอา ใส่ เสร็จแล้วจ้า
หุยมึงอีน้ำจิ้มกับหมูนุ่มเล่นแสงน่ากินมากน้ำจิ้มสีส้มแซ่บเนื้อข้นคลักด้วยกระเทียมและงาขาวเคลือบทุกอนูเนื้อหมูหนานุ่มแดงจิ้มรสนัวหวานนำอมเค็มเปรี้ยวตามใกล้เคียงมากเอาล่ะสูตรสำเร็จทำเรื่องขอเลื่อนยศจากจ่าเป็นผู้กองสู้สาขาหลักแม่งละ
น้ำจิ้ม ที่กอก น้ำ เอา เล็ด